สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาทำน้ำเงี้ยวนะครับ ส่วนผสมต่างๆของน้ำเงี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีผักกาดดองนะ ผักชีนะครับ แล้วก็มีขนมจีนที่เราเตรียมไว้แล้วนะ ก็จะมีส่วนผสมที่เครื่องแกงก็จะมีมะเขือเทศเล็กใหญ่นะครับ แล้วก็กระดูกหมู รากผักชี ถั่วเน่าแผ่นนะ แล้วก็หมูบด แล้วก็เลือดหมูนะครับ ก็จะมีเลือดไก่นะ เราจะหั่นเป็นก้อนอย่างเงี้ยประมาณสัก 3 ก้อนหรือ 2 ก้อนแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมตั้งหม้อน้ำไว้กับดอกเงี้ยวนะครับ แล้วก็ใบชายานะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะใส่รากผักชีลงไป หลังจากนั้นก็จะใส่กระดูกหมูลงต้มนะครับ แล้วก็ตุ๋นให้จนกระดูกหมูมันเปื่อยเลยนะ ก็จะตั้งไว้ด้วยไฟกลางนะครับ ไปเรื่อยๆ จนกระดูกหมูเปื่อยนะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนของเครื่องแกงนะครับ ครึ่งกิโลผมใช้นะครับ น้ำมันประมาณสัก 2 หรือ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ผัดเครื่องแกงให้หอมนะ อันนี้คือเราจะผัดเครื่องแกงให้หอมนะครับ เวลาทำแกงทุกอย่างก็ต้องผัดเครื่องแกงให้มันหอมนะ เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นของพริกของอะไรเงี้ย ให้มันมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเราผัดเครื่องแกงให้หอมแล้วนะ ผมก็จะใส่หมูบดลงไปผัดเลยนะครับ ให้หมูบดมันพอสุกเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ผัดก็ไม่ยากนะ ก็ผัดแบบนี้แหละนะ ง่ายๆเองนะครับ ก็เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่นี้เตามันค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่มะเขือเทศลงผัดเลยนะ อันนี้มะเขือเทศเราก็จะผัดมะเขือเทศพอตึงๆ หรือพอให้มันสุกนะ ก็แล้วแต่เราก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปตุ๋นมันก็เละอยู่ดีนะครับ หรือว่ามันจะนุ่มขึ้นเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ผมผัดเสร็จนี้ใส่ปั๊บเนี่ย เราก็จะเอาไปใส่ในหม้อที่เราต้มไว้แล้วนะครับ ต้มน้ำกระดูกหมูไว้นะฮะ อันนี้ใส่แบบนี้เลยนะครับ สำหรับเครื่องแกงที่เราผัดพร้อมกับหมูบดแล้วก็มะเขือเทศนะ เราก็ผัดไปเรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็จะใส่เลือดไก่นะที่หั่นเป็นลูกเต๋าไว้ลงไปนะครับ นี่ก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ เลือดไก่นี้ใครชอบก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ผมใช้อยู่ประมาณสัก 3 ก้อนนะ ก็มาหั่นได้ประมาณขนาดนี้นะครับ ใส่เลือดไก่ลงไปนะ ให้มันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอน้ำมันเดือดนะครับ หรือว่ามันตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดไฟอ่อนไว้นะครับ หรือเปิดไฟกลางไว้ก่อนนะช่วงขณะนี้นะ หลังจากนั้นนะครับนี่คนนะครับ ผมก็จะใส่เลือดหมูสดนะครับ ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เทคนิคง่ายๆในการใส่เลือดหมูสดก็คือ เราก็จะคนนะ น้ำซุปหรือว่าคน น้ำเงี้ยวเรานะตลอดเวลาแล้วก็ค่อยๆรินใส่เลือดหมูลงไปนะครับ เพิ่มความข้นนะครับของ น้ำเงี้ยวนะครับ ให้มันมีความข้นนะครับ แล้วก็มีความแบบ กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับนี่หลังจากนั้นผมก็ใส่ถั่วเน่าแผ่น เอาไปโขลกให้เรียบร้อยแล้วก็มาใส่เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ผมจะปรุงรสด้วย เต้าเจี้ยวนะครับ ประมาณสัก กระบวยหนึ่งนะประมาณขนาดนี้นะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ แต่ผมจะใส่เอากลิ่นนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมใส่ถั่วเน่าแผ่นไปแล้วนะครับ ก็ใส่นะ หลังจากนั้นผมปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ผมใช้เกลือเม็ดนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะ อันนี้คือเกลือเม็ดนะครับ ก็อยู่บ้านนอกเราหรือว่าอยู่เมืองไทยนะครับ โดยส่วนใหญ่ทำอาหารเนาะ ก็ใช้เกลือเม็ดนะครับ มันก็จะอร่อยนะ น้ำปลานะครับ ผมก็จะเติมอยู่ที่ประมาณสักเศษ1/4กระบวยนะครับจะเพิ่งปรุงให้มันเค็มนะ เพราะเรามีทั้งเกลือแล้วเนาะ เกลือแล้วก็เต้าเจี้ยวนะลงไปนะครับซีอิ๊ว เราจะใช้ซีอิ๊วขาวนะ ประมาณสักครึ่งกระบวยนะครับ ลงไปนะอันนี้แบบนี้เลยนะครับ ปรุงรสให้ได้ออกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นนะครับ หรือว่าจะตั้งไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนให้น้ำงี้มันเดือดบุดๆเลยนะ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำเงี้ยวนะ แล้วก็เราก็ตักใบชายานะครับเอาออกไปเนาะ ก็เหลือแต่แบบนี้นะครับแหมน่าทานมากเลยนะครับ กลิ่นหอมมากนะ แบบนี้เลยนะครับนี่ คลิปนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ